สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องครัวยายดาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจินดามาชวนเพื่อนๆทำวุ้นไข่หน้ากะทิ เมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆแต่รสชาติอร่อยมาก เป็นที่นิยมของคนทั่วไป ใครจะทำกินที่บ้านก็อร่อย หรือใครจะนำไปทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้ขายดีลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบสำหรับใช้ทำวุ้นไข่หน้ากะทิกันเลยค่ะ วัตถุดิบและสัดส่วนต่างๆ ตามที่ครูขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครจะกดเข้าไปดูใต้คลิป ตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ครูได้ลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำน้ำที่เราเตรียมไว้ต้มวุ้นมากรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้น้ำของเราสะอาด ตอนนำไปต้มวุ้นวุ้นของเราจะได้ใสสวยงามน่ารับประทานค่ะ เราเตรียมทำในส่วนของวุ้นไข่ก่อน โดยนำน้ำเปล่าที่จะใช้ต้มวุ้นไข่ เก้าร้อย กรัมมาใส่ลงในหม้อ แล้วใส่ผงวุ้นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ บวกกับอีก สอง ช้อนชา หรือ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ คนให้ผงวุ้นละลายแล้วแช่น้ำทิ้งไว้ สิบ นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำก่อนที่จะนำวุ้นไปต้ม ถ้าเราไม่แช่ผงวุ้น สิบ นาทีก่อนนำไปต้ม ตอนนำไปต้ม ผงวุ้นจะละลายไม่หมด ตอนนำวุ้นที่ต้มเสร็จไปวางพักไว้ให้เซ็ตตัว วุ้นของเราจะคายน้ำออกมาค่ะ เสร็จแล้วให้เตรียมในส่วนของวุ้นหน้ากะทิกันต่อเลยค่ะ ให้นำน้ำมาใส่หม้อ หนึ่งร้อย กรัม ใส่ผงวุ้นลงไป ยี่สิบ กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ บวกด้วย หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนให้ผงวุ้นละลายเข้าผสมกับน้ำ พอผงวุ้นละลายก็ให้แช่น้ำทิ้งไว้ ทำเหมือนกับตอนที่เราเตรียมวุ้นไข่เลยค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งสองส่วน คือในส่วนของวุ้นไข่และวุ้นกะทิ นำมาละลายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราแช่วุ้นทั้งสองส่วนทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอให้วุ้นอิ่มน้ำ เรามาตอกไข่เป็ดเตรียมไว้สำหรับทำวุ้นไข่กันเลยนะคะ ครูตอกไข่เป็ดใส่ลงในถ้วยใบเล็กทีละฟอง เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ลูกต่อไปที่อาจจะเน่าเสีย ติดลงไปได้ค่ะ ตอกเสร็จแล้วก็นำไปใส่ถ้วยใบใหญ่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก่อนนำไข่เป็ดมาตอกต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกที่เปลือกไข่ตกลงไปในเนื้อไข่ตอนเราตอกค่ะ ตอกไข่เสร็จแล้วก็วางพักไว้ เพื่อรอให้วุ้นที่เราแช่น้ำไว้ครบ สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้วุ้นที่เราแช่น้ำไว้ครบ สิบ นาทีแล้ว ให้เรานำส่วนวุ้นที่จะทำวุ้นไข่ไปต้มก่อนเลยค่ะ ก่อนต้มให้เราคนก่อนนะคะ จากนั้นเปิดไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการต้มวุ้นค่ะ จากนั้นให้ใส่ใบเตยลงไปหกใบ เพื่อให้น้ำต้มวุ้นของเรามีกลิ่นหอม กลิ่นหอมจากใบเตยจะไปช่วยดับความคาวของไข่ จะทำให้วุ้นของเราไม่คาวไข่ค่ะ ก่อนนำมาใส่ให้เราล้างใบเตยให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นให้ตัดใบเตยออกเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้สะดวกในการนำมาใส่ในหม้อนะคะ หรือใครจะใช้วิธีพับใบเตยก็ได้ค่ะ ใช้ช้อนคนให้ถี่ๆหน่อยนะคะ เพื่อให้ใบเตยช้ำ กลิ่นของใบเตยจะได้ออกมาผสมน้ำเยอะๆค่ะ แต่ไม่ต้องคนตลอดนะคะ ปล่อยพักบ้างเพื่อให้น้ำร้อนค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนให้ใส่น้ำตาลทรายลงไป สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ คนเสร็จก็ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำเดือดค่ะ ปล่อยทิ้งไว้จนน้ำเดือดเต็มที่ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนเพื่อให้กลิ่นของใบเตยออกมาผสมกับน้ำเยอะๆ เสร็จแล้วปิดไฟ นำน้ำวุ้นใบเตยที่ได้มากรองด้วยกระชอนตาทีเพื่อเอาใบเตยออก เสร็จแล้วจะได้น้ำวุ้นใบเตยที่มีกลิ่นหอมมากแบบนี้เลยค่ะ ให้นำน้ำวุ้นใบเตยใส่กลับลงไปในหม้อ จากนั้นนำไปตั้งไฟ แล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เพื่อต้มวุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำน้ำวุ้นมาต้มใหม่ประมาณ ห้า นาที น้ำวุ้นก็จะเริ่มเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ตักน้ำวุ้นขึ้นมาดูค่ะ ตักขึ้นมาดูแบบนี้นะคะ สังเกตได้ตอนนี้จะไม่มีผงวุ้นติดอยู่ที่ช้อนแล้วนะคะ แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายหมดแล้ว วุ้นที่ต้มเสร็จแล้วจะไม่คายน้ำแน่นอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้ใช้ส้อมตีไข่ที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้ไข่แดงเข้าผสมกับไข่ขาว ให้ตีพอประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้ฟูเยอะ ตีเสร็จแล้วให้นำไปใส่ในน้ำต้มวุ้นที่กำลังเดือด ก่อนใส่ไข่ลงไปให้ใช้ส้อมตีอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ไข่ของเราจับตัวกันค่ะ วิธีใส่ไข่ให้ค่อยๆโรยแบบนี้นะคะ ห้ามเทพรวดลงครั้งเดียวนะคะ เพราะถ้าเราเทพรวดลงครั้งเดียว จะทำให้ไข่ลงไปกองที่ก้นหม้อ ไข่จะจับตัวกันเป็นก้อนไม่เป็นเส้นฝอยสวยงามนะคะ เมื่อใส่ไข่ลงไปในน้ำวุ้นแล้ว อย่าเพิ่งรีบคนนะคะ ให้ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้ไข่เซ็ตตัวค่ะ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัว ให้ใช้ช้อนค่อยๆกดลงไปให้ไข่จมน้ำวุ้น แล้วค่อยๆคนแบบนี้นะคะ อย่าคนแรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไข่ที่ติดกันเป็นเส้นเป็นฝอย ขาดออกจากกัน ทำให้ขนมของเราไม่สวยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้คนแบบเบามือหน่อยนะคะ จากนั้นปล่อยไว้ให้วุ้นเดือดอีกครั้ง แล้วใช้ช้อนคนอีกครั้งค่ะ คนเบาๆเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอวุ้นเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ปิดไฟยกลงไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะ ครูใช้ถาดขนาดกว้าง สิบ นิ้ว ยาว สิบ นิ้ว ลึก หนึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ เทวุ้นไข่เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ ครูปล่อยให้วุ้นไข่เซ็ตตัว สิบ นาที ของเพื่อนๆอาจจะปล่อยให้เซ็ตมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับอากาศของแต่ละพื้นที่นะคะ ตอนนี้ผ่านไป แปด นาทีแล้ว ครูลองใช้นิ้วจิ้มดู ปรากฏว่าวุ้นของครูหน้าตึงแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาต้มวุ้นกะทิกันเลยนะคะ นำวุ้นที่แช่ไว้มาตั้งไฟ จากนั้นเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วใช้ช้อนคนแบบนี้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัม ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ใส่กะทิลงไป หกร้อย กรัมค่ะ วันนี้ครูใช้กะทิอบควันเทียนสำเร็จรูปนะคะ ใครไม่มีกะทิอบควันเทียนอาจจะใช้กะทิกล่องธรรมดาหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ ใครใช้กะทิสดให้ใช้หัวกะทิ สี่ร้อย กรัม และให้ใช้หางกะทิ สองร้อย กรัมค่ะ ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นคนให้เกลือและน้ำตาลละลาย รอจนกะทิร้อนและเดือดปุดๆที่ขอบหม้อก็ใช้ได้ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน วุ้นของเราจะไม่อร่อยไม่น่าทานค่ะ ตอนนี้วุ้นกะทิเริ่มเดือดปุดๆที่ขอบหม้อแล้ว ครูใช้ทัพพีคนเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงกัน คนเสร็จแล้วรอให้กะทิเดือดอีกครั้ง แล้วใช้ช้อนคนอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วปิดไฟยกวุ้นกะทิไปเทใส่ลงในวุ้นไข่ที่เซ็ตตัวแล้วเลยค่ะ ก่อนเทวุ้นกะทิใส่ลงในวุ้นไข่ ให้ใช้ทัพพีคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้วุ้นไม่นอนที่ก้นหม้อค่ะ ตอนเทวุ้นกะทิลงไปบนวุ้นไข่ ให้ใช้ทัพพีรองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นกะทิที่กำลังร้อนๆลงไปกระแทกกับวุ้นไข่ที่เซ็ตตัวแล้ว อาจจะทำให้วุ้นไข่ละลายเข้าผสมกับวุ้นกะทิไม่แยกตัวกันเป็นชั้นได้ค่ะ สูตรนี้ได้วุ้นเต็มถาดพอดีค่ะ เทวุ้นลงไปเสร็จแล้วให้สังเกตดูนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ให้ใช้ช้อนตักออกให้หมด วุ้นจะได้หน้าเรียบสวยงาม น่ารับประทานค่ะ เสร็จแล้ววางพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้วุ้นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว มาตัดวุ้นออกเป็นชิ้นๆกันเลยค่ะ ครูตัดวุ้นขนาดกว้างสองนิ้วยาวสองนิ้วครึ่ง ได้วุ้นทั้งหมดยี่สิบชิ้นค่ะ ครูตักวุ้นขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ วุ้นไข่ของเราสีเหลืองสดสวยงามน่าทานมากๆค่ะ ที่สีสวยอย่างนี้เพราะครูใช้ไข่เป็ดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไข่เป็ดใช้ไข่ไก่แทนก็ได้ค่ะ แต่สีอาจจะอ่อนกว่านี้สักนิดนึงค่ะ เนื้อวุ้นก็แข็งกรอบกำลังดีไม่เละค่ะ ครูใช้พายเขี่ยวุ้นระหว่างสีทั้งสองให้ดูนะคะ ในส่วนของวุ้นไข่และหน้ากะทิ เนื้อวุ้นเชื่อมติดกันสนิท เป็นเนื้อเดียวกันไม่แบ่งแยกเป็นชั้นค่ะ สูตรนี้ครูชิมแล้วเนื้อวุ้นกรอบกรุบกรุบ รสชาติหวานน้อย ไม่มีกลิ่นคาวของไข่ ส่วนวุ้นกะทิจะมีความมันและความเค็มนิดๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวยายดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ